ในชีวิตของเราทุกคน ลึกๆแล้ว ทุกคนล้วนแสวงหาความเข้าใจที่แท้จริง ต่อสิ่งรอบตัวและตัวเอง เราอยากเห็นแจ้งในความจริง ไม่ใช่แค่ความรู้หรือข้อมูล แต่เป็นปัญญาที่เกิดจากการประสบพบเจอ ผ่านช่วงเวลาที่หลากหลาย ผ่านความรู้สึกและประสบการณ์ที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดใด ๆ เหมือนกับธรรมชาติที่มีวงจรของมันเอง ไม่มีสิ่งใดคงที่ ทุกอย่างหมุนเวียน เปลี่ยนแปลง และเติบโตในแบบของมันเอง เราไม่สามารถเร่งฤดูใบไม้ผลิให้มากก่อนฤดูหนาว หรือให้ดอกไม้บานทันทีที่เราปลูกเมล็ดพันธุ์ ทุกอย่างต้องอาศัยเวลา การรอคอย และการเติบโตจากภายใน เส้นทางของปัญญาก็เช่นเดียวกัน ไม่ใช่การก้าวกระโดด หรือการพุ่งทะยานอย่างรวดเร็ว แต่เป็นการเดินทางอย่างช้าๆ ในแต่ละวัน ในแต่ละประสบการณ์ที่เราเผชิญ บางครั้งเราต้องหยุดพัก เหมือนต้นไม้ที่หยุดพักในฤดูหนาว เพื่อสะสมพลังไว้สำหรับวันข้างหน้า บางครั้งเราต้องฝังรากลึกลงในใจ เหมือนต้นไม้ที่ค่อยๆ เติบโตอย่างมั่นคง ใต้ดิน ก่อนจะโผล่พ้นพื้นดิน การเดินทางนี้ยังหมายถึงการกล้าที่จะละทิ้งสิ่งที่ไม่จำเป็น เหมือนงูที่ลอกคราบ เพื่อเติบโตเป็นตัวตนที่ดียิ่งขึ้น หรือการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ เหมือนสัตว์ที่เรียนรู้จะอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก มันคือการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง แม้ต้องเจออุปสรรค เราต้องมีความยืดหยุ่นและความภาคเพียรเหมือนแม่น้ำที่ไหลผ่านหินแหลม น้ำตกและโคลนตม เพื่อไปถึงปลายทางที่ทะเลกว้างใหญ่ เมล็ดพันธุ์เล็กๆ ที่ดูไม่มีค่าในตอนแรก ก็สามารถเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ได้ หากได้รับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเวลาที่เพียงพอ เช่นเดียวกับความหวังที่เกิดขึ้นทุกเช้า แม้ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาอาจมืดมิดก็ตาม เส้นทางแห่งปัญญาจึงไม่ใช่เส้นทางที่เรียบง่าย แต่เป็นเส้นทางที่ต้องมีความอดทน ความเข้าใจ และการยอมรับในความเปลี่ยนแปลงของชีวิต และนี่คือเส้นทางทั้ง 5 ที่เราจะเดินร่วมกัน เส้นทางที่ 1 จะพาเราไปเรียนรู้ถึงความหมายของการหยุดพัก และการสะสมพลังในช่วงเวลาที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เส้นทางที่ 2 คือการฝังรากลึกและสร้างฐานที่มั่นคงให้กับชีวิตและจิตใจ เส้นทางที่ 3 เราจะก้าวสู่การละทิ้งสิ่งเก่า เพื่อให้เกิดตัวตนใหม่ที่ดีกว่า เส้นทางที่ 4 จะสอนเราเรื่องการปรับตัวและความยืดหยุ่นในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป และสุดท้ายเส้นทางที่ 5 คือการเรียนรู้ที่จะเดินทางไปข้างหน้าอย่างไม่หยุดนิ่ง พร้อมความหวังและความภาคเพียรในทุกก้าวเดิน ทุกเส้นทางนี้เชื่อมโยงกันอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นการเดินทางที่ค่อยเป็นค่อยไป ให้เราได้เข้าใจและสัมผัสปัญญาในชีวิตอย่างแท้จริง เส้นทางที่ 1 ฤดูหนาวไม่ใช่จุดจบ แต่คือการพักเพื่อรอการผลิบาน บางครั้งความเงียบคือภาวะที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่เพราะมันอันตราย แต่เพราะมันทำให้เราได้ยินเสียงในใจชัดขึ้น เรามักกลัวความนิ่ง กลัวการหยุด กลัววันที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เหมือนที่เรากลัวฤดูหนาว ฤดูที่ต้นไม้ไร้ใบ ท้องฟ้ามืดเร็ว อากาศเย็นจนเหมือนไร้ชีวิต ทุกอย่างดูเหมือนหยุดนิ่ง เหมือนโลกทั้งใบปิดตัวลงชั่วคราว แต่ในความเงียบของฤดูหนาวนั้นเอง สิ่งมีชีวิตหลายชนิดกำลังพัก กำลังสะสมพลัง ดินกำลังหมักตะกอนให้พร้อมสำหรับการผลิบานครั้งใหม่ เมล็ดพืชนอนนิ่งอยู่ใต้หิมะ เพื่อรอวันที่แสงอาทิตย์จะอบอุ่นอีกครั้ง แมลงบางชนิดหลบตัวอยู่ในโพรงไม้ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะมันรู้ว่าช่วงเวลานี้ไม่ใช่เวลาของการดิ้นรน แต่คือเวลาของการพักฟื้นและเตรียมพร้อม ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกัน มีบางช่วงที่เหมือนทุกอย่างหยุดเดิน ความฝันดูห่างออกไป พลังใจเหมือนหมด เราอาจมองไม่เห็นทิศทาง ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไร รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพัง แต่นั่นอาจไม่ใช่จุดจบ แต่อาจเป็นฤดูหนาวของชีวิต ฤดูที่เราต้องการพัก ต้องการนิ่ง ต้องการเงียบ เพื่อฟังเสียงบางอย่างในใจที่เราเคยหลีกเลี่ยง เหมือนต้นไม้ที่หยุดเติบโตบนพื้นผิว แต่มันกลับกำลังฝังรากลึกลงไป เพื่อให้ลำต้นมั่นคง พร้อมเผชิญกับพายุลูกใหม่ บางครั้งเราไม่ได้ล้มเหลว เราแค่ต้องหยุดเพื่อฟังคำตอบในความเงียบ เพื่อเรียบเรียงตัวเองใหม่อีกครั้ง มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร เราไม่จำเป็นต้องเดินหน้าตลอดเวลา เพราะการหยุดพักไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่มันคือปัญญาที่กล้าจะบอกว่า พอแล้วเราควรหันกลับมาดูข้างในบ้าง ฤดูหนาวจึงไม่ใช่ศัตรูของการเติบโต แต่มันคือเงื่อนไขของการฟื้นคืน ไม่มีต้นไม้ใดบานทั้งปี และไม่มีชีวิตใดที่ต้องสดใสตลอดเวลา จงอนุญาตให้ตัวเองมีฤดูหนาว ฤดูที่คุณไม่จำเป็นต้องผลิตผลงาน ไม่ต้องตอบคำถาม ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องสำเร็จ แค่ยอมให้ตัวเองได้นิ่ง ได้ฟัง ได้พัก บางครั้ง คนที่รู้ว่าจะพักอย่างไร คือคนที่เข้าใจชีวิตลึกกว่าคนที่วิ่งไม่หยุด หากวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหมือนโลกเงียบเกินไป เหมือนทุกอย่างนิ่งเกินไป เหมือนใจคุณไม่อยากลุกขึ้นสู้อะไรเลย ขอให้รู้ไว้ว่า คุณอาจกำลังอยู่ในช่วงฤดูหนาว ช่วงที่รากในใจคุณกำลังเติบโต แม้คุณจะยังมองไม่เห็นมันด้วยตา แต่การเปลี่ยนแปลงกำลังเกิดขึ้นอยู่ข้างใน เหมือนดอกไม้ฤดูใบไม้ผลิ ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันเตรียมตัวมานานแค่ไหน กว่าจะผลิบานได้ในวันหนึ่ง อย่าเร่งตัวเองให้สดใสเร็วเกินไป เพียงเพราะโลกภายนอกบอกว่า คุณควรจะไปต่อได้แล้ว คุณไม่จำเป็นต้องแข่งกับใคร เพราะการเปลี่ยนผ่านของชีวิตมีจังหวะเฉพาะของมัน และปัญญาที่แท้จริง คือการรู้จักจังหวะนั้นของตัวเอง ฤดูหนาวได้ไม่มาทำร้าย แต่มาเพื่อบอกว่า แม้สิ่งต่างๆ จะดูนิ่งเงียบ ชีวิตยังคงเคลื่อนไหวอยู่ภายใน เงียบงันแต่ทรงพลัง และในวันที่อากาศอุ่นขึ้น เมื่อแสงแดดส่องมา คุณจะรู้ว่าการหยุดพักในวันนั้น คือรากฐานของการผลิบานในวันนี้ และเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าของการหยุดนิ่ง คุณจะเริ่มรู้จักอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งที่ไม่เคยปรากฏต่อสายตา แต่มันอยู่ใต้ดินเสมอมา สิ่งนั้นคือราก รากที่หยั่งลึก รากที่ไม่มีใครเห็น แต่คือรากฐานของทุกความมั่นคง เราจะไปต่อด้วยกันในเส้นทางต่อไป กับบทเรียนที่ชื่อว่า
เส้นทางที่ 2 รากที่หยั่งลึกในดิน คือพลังเงียบของการเติบโต เมื่อฤดูหนาวสอนเราให้หยุด ให้เงียบ ให้พัก อีกสิ่งหนึ่งที่ฤดูหนาวเงียบๆนั้น มอบให้โดยไม่พูดสักคำ คือ ราก เราไม่เคยเห็นราก เราไม่ได้ยืนชื่นชมมันเหมือนกับดอกไม้ เราไม่เคยปรบมือให้มันเหมือนที่เราทำกับใบไม้เขียวสวย แต่มันคือสิ่งเดียวที่ทำให้ต้นไม้ยืนได้ และเราเองก็เช่นกัน เรามักตั้งคำถามว่าทำไมเรายังไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมเรายังไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน ทำไมเรายังรู้สึกสั่นไหวง่ายเหลือเกิน แต่เราเคยมองไหมว่า บางทีมันยังไม่ใช่เวลาที่เราจะผลิบาน เพราะรากในใจเรายังไม่ลึกพอ ต้นไม้ทุกต้นต้องใช้เวลาในการฝังราก ยิ่งจะเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ยิ่งต้องหยั่งลึก ไม่ใช่แค่เพื่อดูดน้ำหรือแร่ธาตุ แต่เพื่อให้มันยืนอยู่ได้ในวันที่พายุพัด ในวันที่ลมแรง ในวันที่แดดร้อนจัด หรือฝนเทกระหน่ำ ชีวิตก็เช่นนั้น คนที่ดูนิ่งสงบ คนที่ไม่หวั่นไหว
คนที่ไม่รีบ ไม่เปรียบ ไม่ต้องแข่งกับใคร ไม่ได้แปลว่าเขาเฉยชา แต่นั่นอาจเป็นเพราะเขามีราก รากของความเข้าใจตนเอง รากของความยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง รากของการเรียนรู้จากความล้มเหลว รากของความถ่อมตน รากของความเงียบที่ฟังทุกอย่างได้โดยไม่ต้องตอบโต้ และรากพวกนี้ไม่ได้โตขึ้นจากการอ่านหนังสือเล่มเดียว หรือฟังคำคมเพียงไม่กี่บรรทัด แต่มันโตมาจากการอยู่กับความจริง ความผิดหวัง ความอ่อนแอ ความพยายามที่ไร้เสียงชื่นชม และการลุกขึ้นมาใหม่อีกหลายครั้ง โดยไม่มีใครเห็น เหมือนกับเมล็ดพันธุ์ที่ถูกฝังลงไปในดิน ไม่มีแสง ไม่มีเสียง ไม่มีคนปรบมือ แต่มันเลือกจะฝังราก ไม่ใช่เพื่อให้โลกเห็น แต่เพื่อให้มันอยู่รอดและเติบโตอย่างมั่นคง ในโลกที่คนเราชอบโชว์ยอด ปัญญาจะพาเราให้กลับมามองราก และถามตัวเองว่า เราหยั่งลึกพอหรือยัง เรามั่นคงพอหรือยัง ไม่ใช่มั่นคงจากภายนอก แต่มั่นคงจากภายใน เพราะเมื่อรากมั่น ต้นไม้จะไม่กลัวพายุ คนที่มีรากมั่นในใจ จะไม่กลัวคำวิจารณ์ ไม่กลัวความล้มเหลว และที่สำคัญ ไม่กลัวการเริ่มต้นใหม่ ต้นไม้ที่เติบโตอย่างแท้จริง ต้องใช้เวลาฝังรากอยู่ใต้ดินก่อนหลายเดือน ก่อนจะมีแม้แต่ยอดเล็กๆโผล่ขึ้นมาเหนือพื้น ไม่มีใครรู้ว่าในความมืดนั้น มันกำลังเรียนรู้ กำลังทดลองเส้นทาง กำลังตัดสินใจว่าจะยึดติดกับอะไร และจะปล่อยวางอะไร เราทุกคนก็เป็นเช่นนั้น ในวันที่ดูเหมือนไม่มีอะไรคืบหน้า เราอาจกำลังเติบโตอย่างเงียบที่สุด ในรูปแบบที่ลึกที่สุด และถ้าคุณกำลังผ่านช่วงเวลาที่เงียบ เหงา เหมือนไม่มีความสำเร็จ บางทีคุณอาจไม่ได้หยุด แต่คุณกำลังหยั่งราก ในห้วงเวลาแบบนั้น อย่าเพิ่งรีบผลิบาน เพราะสิ่งที่เร่งรีบมักเปราะบาง แต่สิ่งที่เติบโตอย่างมั่นคงนั้น จะอยู่กับเราไปได้นานที่สุด และเมื่อรากของคุณเริ่มมั่นคงแล้ว คุณจะพร้อมสำหรับอีกบทหนึ่งของการเติบโต บทที่อาจไม่ได้สวยงาม แต่จำเป็นที่สุด บทของการปล่อย บทของการลอกคราบ บทของการละทิ้ง เพราะต่อให้ต้นไม้รากลึกแค่ไหน ถ้ามันไม่ยอมสลัดใบเก่า มันก็จะไม่มีที่ว่างสำหรับใบใหม่ที่สดกว่า เราจะก้าวต่อไปในบทต่อไป บทที่พูดถึงความกล้าทิ้งบางสิ่ง เพื่อให้สิ่งใหม่มีโอกาสเติบโตในหัวใจเรา ในเส้นทางถัดไป เราจะเรียนรู้ว่า การเติบโตไม่ได้หมายถึงการสะสม แต่มันคือศิลปะของการสละบางอย่างออกไป พร้อมก้าวต่อหรือยัง เพราะบทถัดไปคือ
เส้นทางที่ 3 การลอกคราบของชีวิต ทิ้งสิ่งเก่าเพื่อเป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น
เมื่อเรามีรากที่มั่นคงพอแล้ว สิ่งหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเส้นทางของการเติบโต คือการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงนั้น ไม่ได้เริ่มจากการไปเรียนรู้สิ่งใหม่ แต่เริ่มจากการกล้าปล่อยของเก่า เหมือนงูที่ไม่สามารถเติบโตได้ หากมันไม่ลอกคราบ กระบวนการลอกคราบไม่ใช่เรื่องสวยงาม มันเต็มไปด้วยความอึดอัด ความไม่สบาย ความเจ็บเล็กๆ ในทุกการเคลื่อนไหว แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้ให้ทางเลือกอื่น เพราะถ้างูไม่ลอกคราบ มันจะคับแคบ มันจะหายใจไม่ออก และสุดท้ายมันจะไม่สามารถอยู่รอดได้ในร่างเดิมนั้นอีกต่อไป เราเองก็เช่นกัน บางครั้งเรารู้สึกเหมือนอึดอัดกับตัวเอง ไม่ใช่เพราะเราไม่ดี แต่เพราะเราเติบโตมาไกลเกินกว่าที่เปลือกเดิมจะรับไหว แนวคิดเก่าๆ ความกลัวเดิมๆ ความคาดหวังจากคนอื่น ความรู้สึกผิดที่เราแบกมานาน คำพูดของใครบางคนในอดีต หรือแม้กระทั่งภาพตัวเองในอดีตที่เรายังยึดติด สิ่งเหล่านั้นบางทีไม่ใช่เราจริงๆ อีกต่อไปแล้ว แต่เรายังใส่มันไว้เหมือนเสื้อที่คับเกินไป แต่เราไม่กล้าถอด การมีปัญญาคือการกล้าสำรวจว่าสิ่งที่เราแบกอยู่ยังจำเป็นกับเราจริงไหม มันช่วยให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นไหม หรือมันแค่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัยจากการเปลี่ยนแปลง การลอกคราบของชีวิตไม่ใช่การหนีอดีต แต่คือการบอกตัวเองว่า ฉันพร้อมจะเป็นฉันในเวอร์ชั่นที่โตขึ้น ในธรรมชาติแมลงบางชนิดต้องลอกคราบหลายครั้ง ในแต่ละครั้งมันไม่ได้แค่เปลี่ยนรูปลักษณ์ แต่มันกำลังเตรียมตัวเพื่อบินในที่สุด เราก็เช่นกัน ถ้าอยากบินเราต้องยอมเปลือยบางสิ่งออกไป ต้องยอมให้มีบางสิ่งจากตัวตนเดิมตายไป เพื่อให้บางอย่างที่แท้จริงได้ถือกำเนิด ลองมองดูชีวิตของเรา มีสิ่งไหนที่เราควรปล่อย แต่เรายังเก็บไว้ เพียงเพราะเราเคยชิน หรือเพราะเรากลัวจะไม่มีอะไรเหลือเลย แต่การปล่อยไม่ได้แปลว่าเราสูญเสีย บางครั้งการปล่อยคือการคืนพื้นที่ให้ตัวตนที่แท้จริงได้หายใจ ต้นไม้ต้องผลัดใบ แม่น้ำต้องเปลี่ยนน้ำ ท้องฟ้าต้องมีเมฆบางบ้าง เพื่อจะเปลี่ยนแปลง เพื่อจะเคลื่อนไหว เพื่อจะไปต่อ และเราก็ต้องลอกคราบ ไม่ใช่เพื่อเป็นคนอื่น แต่เพื่อเป็นตัวเราเองที่แท้จริงมากขึ้น ในช่วงเวลาที่เรากำลังสับสน เจ็บปวด รู้สึกว่าเราไม่เหมือนเดิม แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเรากำลังจะกลายเป็นใคร นั่นแหละคือช่วงลอกคราบของชีวิต อย่ารีบผลักไสความไม่แน่นอนนั้น แต่อยู่กับมันอย่างอ่อนโยน เรียนรู้มัน และอย่าลืมว่า คราบเก่าที่กำลังหลุดไป คือสัญญาณว่าคุณกำลังโตขึ้น บางครั้งสิ่งที่เรากลัวจะเสียไป ก็คือสิ่งที่ขวางการเติบโตของเราอยู่เงียบๆ ปัญญาคือการกล้ายอมรับว่ามันถึงเวลาแล้วที่จะเปลี่ยนแปลง แม้ไม่รู้ว่าอีกด้านจะเป็นอย่างไร เหมือนแมลงที่ยอมหลุดจากเปลือกเดิม แม้จะเสี่ยง แม้จะเปลือยเปล่า แต่มันรู้ว่าอีกด้านของการเปลี่ยนแปลงคือปีก แล้วคุณล่ะ พร้อมจะมีปีกหรือยัง และเมื่อเรากล้าทิ้งคราบเก่าที่เคยปกป้องเรา เราจะรู้ว่าโลกภายนอกไม่ใช่ศัตรู มันแค่ต้องการให้เราเติบโต และเมื่อเราเติบโต เราจะพบกับความจริงอีกอย่างหนึ่งว่า การอยู่รอดไม่ใช่เรื่องของความแข็งแรง แต่คือเรื่องของความยืดหยุ่น ในบทต่อไปเราจะก้าวไปสู่ธรรมชาติอีกบทหนึ่งของปัญญา บทที่ทำให้เราเข้าใจว่า การอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่เพราะเราทนเก่ง แต่เพราะเรายืดหยุ่นกับชีวิตได้ เส้นทางต่อไปคือ
เส้นทางที่ 4 ยืดหยุ่นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่รอด เพราะรู้จักปรับไม่ใช่แค่ต้าน เมื่อเรากล้าปล่อยคราบเก่าของตัวเอง เมื่อเราตัดสินใจจะไม่ยึดติดกับอดีต เราก็เหมือนสิ่งมีชีวิตที่เปลือยเปล่าอยู่ท่ามกลางโลกกว้าง และในจังหวะนั้นเอง เราจะเริ่มรู้ว่า โลกไม่ได้เหมือนเดิม สภาพอากาศเปลี่ยน ผู้คนเปลี่ยน สถานการณ์เปลี่ยน แม้แต่ใจเราเองก็เปลี่ยนได้ตลอดเวลา แล้วเราจะอยู่กับความเปลี่ยนแปลงนี้อย่างไร คำตอบหนึ่งเดียวคือ ยืดหยุ่น ในธรรมชาติไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงที่สุดที่อยู่รอด แต่คือสิ่งมีชีวิตที่ปรับตัวเก่งที่สุด สัตว์บางชนิดทนหนาวไม่ได้ จึงจำศีล สัตว์บางตัวเปลี่ยนสีลำตัวให้กลมกลืนกับสิ่งแวดล้อม พืชบางชนิดพับใบตอนกลางวันเพื่อลดการคายน้ำ สัตว์ทะเลบางตัวไม่เคยแข็งแรงกว่าใคร แต่มันไหลตามกระแสน้ำได้ดี การอยู่รอดในโลกนี้ไม่ใช่การแข่งขัน แต่คือการปรับสมดุล ไม่ใช่ความแข็ง แต่คือความอ่อนน้อม ไม่ใช่การดื้อดึง แต่คือการเข้าใจจังหวะของสิ่งต่างๆ รอบตัว มนุษย์เรามักฝึกฝนให้ ต้าน ให้แข็งแกร่ง ให้ยืนหยัด ให้สู้ แต่เรากลับลืมฝึกสิ่งหนึ่งที่บางทียิ่งใหญ่กว่าการสู้ คือการปรับ คนที่แข็งที่สุดมักหักก่อน เหมือนกิ่งไม้ที่ต้านลมแรง แต่ต้นไผ่กลับโอนเอนตามลมและยืนอยู่ได้เสมอ การมีปัญญาคือการกล้าเปลี่ยนวิธีคิด กล้ายืดหยุ่นในความเชื่อเดิม กล้าฟังสิ่งที่ไม่คุ้นเคย และกล้ายอมรับว่าบางทีเราอาจไม่ถูกเสมอไป เหมือนแม่น้ำที่ต้องไหลผ่านหินแหลม ผ่านโคลนตม ผ่านเหว บางช่วงมันนิ่ง บางช่วงมันเชี่ยว บางช่วงมันขุ่นมัว แต่ไม่ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนแค่ไหน มันก็ยังคงเป็นแม่น้ำ เพราะมันยอมไหล ไม่ยืนกรานว่าจะต้องตรงเสมอไป แต่มันไหลเพื่อไปถึงทะเล
เราเองก็เหมือนกัน บางครั้งเราหลงคิดว่าการยึดมั่นในสิ่งเดิมคือความมั่นคง แต่ความมั่นคงที่แท้จริงอาจเกิดจากการยืดหยุ่นกับชีวิต พร้อมเปลี่ยนทิศแต่ไม่เปลี่ยนแกน พร้อมเดินต่อแม้ต้องเปลี่ยนเส้นทาง พร้อมเป็นแม้ต้องเปลี่ยนรูป ลองย้อนมองตัวเอง วันนี้คุณเคยปรับอะไรให้กับสิ่งที่เปลี่ยนไปแล้วหรือยัง คุณยังดื้อดึงให้คนอื่นเป็นแบบที่คุณต้องการ หรือคุณเริ่มเรียนรู้ว่าแต่ละคนก็มีจังหวะและหนทางของตัวเอง คุณยังยึดมั่นกับอดีตหรือความสำเร็จครั้งเก่า หรือคุณเริ่มยอมรับว่าสิ่งที่เคยได้ผลในเมื่อวานอาจไม่ใช่สิ่งที่เหมาะกับวันนี้ ความยืดหยุ่นในความคิดคือรากฐานของความกรุณา เพราะเมื่อเราไม่คาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ เราจะเปิดใจกับสิ่งที่มันเป็น ไม่ใช่สิ่งที่เราอยากให้มันเป็น และนั่นแหละคือความอิสระที่แท้จริง เมื่อเรารู้จักยืดหยุ่น เราจะไม่กลัวคำว่าเปลี่ยน เราจะไม่ต่อต้านสิ่งใหม่ และเราจะไม่โกรธตัวเองที่เคยผิดพลาด เพราะเราจะรู้ว่าทุกอย่างมีจังหวะของมัน ไม่มีใครยืดหยุ่นได้ตลอดเวลา แต่คนที่มีปัญญาจะค่อยๆฝึกมัน เหมือนนักดนตรีที่ค่อยๆจูนสายให้ลงตัว เหมือนนักกายกรรมที่ยืดกล้ามเนื้อทุกวัน และเหมือนหัวใจที่ค่อยๆรู้จักให้อภัยตัวเอง แล้วเมื่อเราปรับได้ เราจะไปได้ไกลกว่าเดิม ไม่ใช่ด้วยความเร็ว แต่ด้วยความนุ่มนวล ไม่ใช่ด้วยแรง แต่ด้วยความเข้าใจ และนั่นเองจะนำเราสู่บทสุดท้ายของเส้นทางนี้ เมื่อเราพร้อมยืดหยุ่น พร้อมไหลไป พร้อมปล่อยของเก่า เราจะเริ่มเดิน อย่างเงียบ อย่างมั่นใจ อย่างเต็มเปี่ยมด้วยความตั้งใจที่ไม่รีบร้อน เส้นทางสุดท้ายจะพาเรากลับไปยังการเคลื่อนไหว กลับไปยังการเดินหน้า แต่เป็นการเดินหน้าด้วยใจใหม่ พร้อมหรือยังที่จะก้าวเข้าสู่
เส้นทางที่ 5 แม่น้ำไม่เคยหยุดไหล เดินหน้าต่อไป แม้ทางจะยังไม่ชัด เมื่อเราเรียนรู้ที่จะหยุด เราก็เริ่มฝังราก เมื่อเราฝังรากลึกพอ เราก็กล้าลอกคราบ เมื่อเรากล้าลอกคราบ เราก็รู้จักยืดหยุ่น และเมื่อเราเริ่มยืดหยุ่น เราก็พร้อมที่จะไหลไป เหมือนแม่น้ำ แม่น้ำไม่เคยถามว่าข้างหน้าจะเจออะไร จะมีหินหรือโคลน จะตกจากหน้าผาหรือปะทะเขื่อน แม่น้ำไหลโดยไม่ต้องแน่ใจในทุกสิ่ง และมันไหลไม่ใช่เพราะมันรู้ทุกอย่าง แต่มันเชื่อว่าต่อให้ข้างหน้ามืดแค่ไหน สุดท้ายมันจะไปถึงทะเล
ชีวิตก็เช่นกัน บางวันเรามั่นใจ บางวันเราสับสน บางวันเราก้าวเร็ว บางวันเราก้าวไม่ออก แต่ปัญญาไม่ใช่สิ่งที่จะทำให้เรามั่นใจตลอดเวลา ปัญญาไม่ใช่คำตอบให้ทุกคำถาม แต่มันคือแสงเล็กๆ ที่ทำให้เรายังก้าว แม้ไม่รู้ว่าเส้นชัยอยู่ตรงไหน แม่น้ำไม่มีแผนที่ แต่มันรู้ว่าแค่ไหลต่อไป มันก็จะไปถึง แม้จะเลี้ยวผิดทาง แม้จะติดโคลน แม้จะหายเข้าไปในแอ่งเล็กๆ แต่สุดท้ายมันจะหลุดออกมาเสมอ และนั่นคือสิ่งที่เราควรเรียนรู้จากแม่น้ำ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เราทำทุกอย่างถูก แต่อยู่ที่เรายังเดินต่อในวันที่เราไม่แน่ใจ เหมือนนักเดินทางที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าเป็นอะไร แต่ยังตื่นขึ้นทุกเช้า หิ้วกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วเดินไปอีกนิด แม้จะไม่ไกล แม้จะยังไม่เจอใคร แต่เขายังเดิน ปัญญาคือการอยู่กับความไม่ชัดเจนอย่างไม่ท้อ ไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมด ไม่ต้องแน่ใจตลอด แต่ขอแค่ไม่หยุด เพราะความกลัวจะหายไปในขณะที่เรายังก้าว บางทีเรามัวแต่รอให้ทุกอย่างแน่ใจถึงจะลงมือ ถึงจะเปลี่ยนแปลง ถึงจะเริ่มต้น แต่ความจริงคือชีวิตไม่เคยแน่ใจ และโลกไม่เคยนิ่งพอให้เราวางแผนได้สมบูรณ์ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือค่อยๆไหล ค่อยๆก้าว เหมือนแม่น้ำ เพราะแม่น้ำไม่เคยรีบ แต่มันไม่เคยหยุด บางคนใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อรอพร้อม แต่ลืมไปว่าแม่น้ำไม่เคยพร้อม มันแค่ไป แล้วในที่สุดเมื่อเรามองย้อนกลับไป เราจะเห็นว่าไม่ใช่จุดหมายที่ทำให้เรายิ่งใหญ่ แต่เป็นการไม่ยอมแพ้ในวันที่เราก็ยังไม่แน่ใจอะไรเลย เหมือนพระอาทิตย์ที่ขึ้นทุกเช้า แม้เมื่อวานจะมีพายุ แม้ฟ้ายังมีเมฆ แต่แสงนั้นก็ยังมา ไม่เคยพลาดสักวัน ความหวังไม่ใช่การรู้ว่าจะสำเร็จ แต่คือการตื่นมาแล้วยังทำ แม้ในวันที่ใจไม่เต็มร้อย แม้ในวันที่ไม่มีใครเชียร์ แม้ในวันที่ข้างหน้าไม่มีอะไรแน่นอนเลย เพราะแม่น้ำไม่ต้องการคนปรบมือ มันแค่ต้องการทางไหล และหัวใจเราก็เช่นกัน ถ้าเราเดินด้วยปัญญา เราจะไม่เดินเพราะกลัวจะล้ม แต่เราจะเดินเพราะเรารู้ว่าทุกการล้มคือส่วนหนึ่งของการเติบโต และทุกจังหวะของความไม่รู้ คือพื้นที่ว่างให้เราค้นพบสิ่งใหม่ แล้วเมื่อเราผ่านไปได้ เราจะเข้าใจว่า ปัญญาไม่ใช่ดวงตาที่มองเห็นข้างหน้าได้ไกลที่สุด แต่คือหัวใจที่ยอมก้าวแม้จะยังมองไม่เห็นอะไรเลย เราจะไม่ต้องพยายามเป็นใคร ไม่ต้องพิสูจน์ให้ใครยอมรับ แค่เรายังเดินต่อ ยังหายใจ แล้วมองโลกด้วยใจที่อ่อนโยน นั่นแหละคือที่สุดของปัญญาในแบบมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง และสุดท้ายเมื่อเราก้าวมาถึงจุดนี้ เราจะไม่ถามว่าชีวิตให้เราสำเร็จอะไร แต่เราจะถามว่าเราได้เข้าใจตัวเองแค่ไหน และเราได้ให้อภัยตัวเองมากพอหรือยัง เพราะนั่นคือจุดหมายที่แท้จริงของการเดินด้วยปัญญา บางคนใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาอะไรบางอย่าง บางคนเดินทางไปไกลเพื่อให้รู้ว่าตัวเองแค่หลงทาง แต่กับบางคน แค่เขาหยุดนิ่ง ฟังเสียงลมหายใจตัวเอง เขาก็พบว่าคำตอบบางอย่างไม่เคยอยู่นอกตัวเลย ตลอดเส้นทางทั้งห้าเราไม่ได้เรียนรู้แค่เรื่องปัญญา แต่เราได้เดินทางผ่านความเป็นมนุษย์ เราได้รู้ว่าการหยุดไม่ได้แปลว่าเราถอย แต่คือจุดเริ่มต้นของการฟัง เรารู้ว่าการฝังรากลงดินไม่ใช่การนิ่งเฉย แต่คือการสร้างพลังที่แท้จริงจากภายใน เรากล้าลอกคราบ ละทิ้งสิ่งที่เราเคยคิดว่าจำเป็น เพื่อจะได้มีพื้นที่ให้ตัวเราเวอร์ชั่นใหม่ได้เติบโต เราฝึกใจให้ยืดหยุ่น ไม่ใช่เพื่ออยู่รอดเฉยๆ แต่เพื่อจะเข้าใจว่าทุกสถานการณ์ที่เข้ามาต่างพาเรามาเรียนรู้บางอย่าง และเมื่อถึงที่สุด เรารู้ว่า แม้ทางจะยังไม่ชัด แม้แสงจะยังไม่สว่าง แม้บางวันเราจะยังไม่แน่ใจอะไรเลย แต่เราก็ยังก้าวได้ เพราะปัญญาไม่ใช่ความมั่นใจ100%แต่มันคือความกล้าในวันที่เรามีเพียง 1%คือแสงเล็กๆ ที่พอให้เราไม่ยอมดับ คือใจที่ยอมรับว่าเราต้องไม่เป็นทุกอย่าง แต่ขอแค่เป็นมนุษย์ที่เรียนรู้ในทุกวัน ทุกบทที่ผ่านไปไม่ได้พาเราไปสู่ยอดเขา แต่มันค่อยๆพาเรากลับมาที่เดิม กลับมาที่หัวใจของเราเอง เราอาจยังไม่เก่ง ยังไม่รู้ทุกอย่าง แต่ถ้าเรารู้จักหยุดบ้าง รู้จักฟังบ้าง รู้จักยอมแพ้ต่อสิ่งที่ไม่ควรฝืน และรู้จักให้อภัยกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว นั่นแหละคือปัญญาที่แท้จริง และบางทีเราไม่ต้องตามหาแสงอะไรให้วุ่นวาย เพราะบางครั้งแสงที่อ่อนโยนที่สุด คือแสงที่ฉายออกมาจากตัวเราเอง ในวันที่เรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบ แต่เราก็ยังยินดีจะเรียนรู้ เหมือนแม่น้ำที่ไม่เคยหยุดไหล เหมือนต้นไม้ที่ผลัดใบเพื่อออกใบใหม่ เหมือนพระอาทิตย์ที่ยังขึ้นแม้เมื่อคืนจะมืดแค่ไหน และเหมือนใจเรานี่แหละ ที่ยังเต้นอยู่ ยังพร้อมจะฟัง ยังพร้อมจะเปลี่ยน ยังพร้อมจะรักตัวเองอีกครั้ง เพราะสุดท้าย ปัญญาไม่ได้ส่องทางให้เราเดิน แต่มันคือสิ่งที่ค่อยๆทำให้เราเดินเป็น
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ